สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาพร้อมข่าวบันเทิงมากมาย พี่ตั๊กพี่ป๊อกเปิดใจ หลังเข้าพิธีรับพระราชทานน้ำสังข์
เมื่อวานนี้คู่บ่าวสาวหมาดๆป๊อกตั๊กก็ได้เข้ารับพระราชทานน้ำสังจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมกับจดทะเบียนสมรสที่พระราชวังสวนจิตรลดา โดยมีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคนและหม่อมกมลายุคน พร้อมพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยาน และหลังจากเสร็จพิธีการทั้งคู่ก็ได้มาเปิดใจกับสื่อ
ไฮไลท์สำคัญก็คือตอนที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จออกมาแล้วมีรับสั่งคือท่านทรงจำได้ว่าพี่ตั๊กเป็นอาจารย์แล้วก็เมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาเพิ่งต่อยมวยหน้าพระพักตร์
แล้วก็ท่านก็ทรงอวยพรให้พวกเรารักกันนานๆ
เราตื่นเต้นมากแล้วก็
ครับก็ตอนท่านประธาน
จะร้องไห้
ครับท่านประธาน เป็นเหมือนของที่ระลึกครับเงินก้นถุงมาให้เราผมก็เริ่ม หูหนักตามของที่ระลึกของท่านนะครับความรู้สึกหนึ่งก็คือว่าการใช้ชีวิตคู่มันเพิ่งเริ่มต้น เมื่อรักเขาแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา เป็นลูกผู้ชายที่หนักแน่นเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี
เราคิดว่าเราเลือกคนไม่ผิด
และงานนี้สาวป๊อกได้อวดแหวนมั่น 1.8 กะรัตที่หนุ่มตั๊กจัดให้โชว์สื่อ ส่วนสินสอดถือเคล็ดเลขมงคลเป็นเงิน 999,999 บาท 99 สตางค์ทองคำหนัก 9 บาทค่ะ หลังจากที่สาวแป้งอรจิราแบ่งรับแบ่งสู้ว่าอาจจะแต่งงานกับผู้กองต้อมร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์ในเดือนตุลาคมนี้ที่ยังไม่ระบุว่าวันไหน ล่าสุดก็มีกระแสข่าวอีกว่าแป้งได้ฤกษ์แล้วเป็นวันที่ 11 ตุลาคม ซึ่งตรงกับงานแต่งของภูริอดีตหวานใจเป๊ะ โอ้มันแรงตรงนี้นี่แหละ
เคยเห็นในเน็ตแต่ว่าคงไม่ใช่
เห็นตอนแรกตกใจไหมครับข่าวนี้
ก็มีเห็นเขียนนี่ว่าแบบตัดหน้ากันหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้คงมันคงไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะเอามาแบบอะไรเล่นๆนะเนาะ
หลายคนคงอยากรู้ว่าได้ฤกษ์หรือยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วตอนนี้ก็ป่วยด้วย
แต่น่าจะเป็นตุลาพฤศจิกายนนี้
ก็น่าจะเป็นมั้งคะ
ส่วนสาวแพท ณปภาที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้คุยกับหนุ่มนิวคนที่ควงไปร่วมงานแต่งแอฟสงกรานต์แล้ว แต่วันที่ฉายเดี่ยวไปงานแต่งปอเอ๋ขากลับมีหนุ่มนิวขับรถมารับ แถมล่าสุดยังควงหนุ่มนิวไปร่วมงานแต่งงานหนึ่งอีกด้วยไอ้ยะอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสับขาหลอกปะคะแพท
ถามว่าก็ยังคุยกันอยู่ไหมก็คุยกันอยู่ค่ะก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆค่ะ
วันนั้นที่พูดในงานแต่งพี่ป๋อเอแต่เราก็กลับด้วยกันนะวันนั้น
คือตอนแรกที่แพทบอกแล้วว่าอาจจะมารับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ confirm แพทนะคะสุดท้ายเขาบอกโอเคเขาว่างเขาก็มารับก็ไปไหนมาไหนด้วยกันถ้าแบบเขาชวนเราชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคในความเป็นเพื่อนน่ะมันโอเคมากอยู่แล้วแต่ถ้าพี่ถามว่าโอเคแบบที่จะพัฒนานี่เหมาะกับเราจะแบบ ยังตอบไม่ได้เลย
ขึ้นชื่อว่าเป็นหนุ่มติสที่ไม่ค่อยจะเอ่ยปากพูดถึงเรื่องความรัก แต่ล่าสุดกลับมีข่าวว่าหนุ่มซันนี่ได้เลิกรากับสาวไฮโซที่ชื่อป้อ สารชา ซึ่งเจ้าตัวก็ขอเคลียร์กับดาวกระจายมาว่า
อ๋อเป็นคนรู้จักกันเฉยๆครับผมเป็นเพื่อนกันเฉยๆครับไม่ได้เจออะไรครับ
อืมไม่ได้เจอนานหรือยังคะว่า
ใช่ครับไม่ได้เจอครับเป็นเพื่อนกันครับไม่ได้เป็นอะไรกัน
อืมไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเรา
มา
hurt นะ
ไม่ hurt ครับผมเกิดมาไม่เคย hurt ครับ
อ๋อ
จริงๆเขาไม่ใช่ไฮโซนะฮะ
อ่าเขาเป็นเพื่อน
ต้องครับใช่ครับผมเป็นเพื่อนครับ
แต่ว่ามีควงไปไหนมาไหนนี่หลายๆคนจะคิดว่าเป็นแฟนเรา
อ๋อไม่มีควงครับผมไม่เดินควงเวียนหัวเดี๋ยวอ้วก
อืม
ไม่ควงมัน เดินเฉยๆ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ข่าวแซ่บเวอร์รอกระจายอีกช่วงหน้า